สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาธร สิริท้าวสกุล ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดตากค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาค่ะ ศิลปินที่ชอบนะคะก็จะเป็น คุณไมเคิลเจมส์สมิธค่ะ เป็นชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งงานของศิลปินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวาดภาพทิวทัศน์ แล้วก็ธรรมชาติต่างๆค่ะ โดยการเก็บรายละเอียดให้เหมือนจริงค่ะ ผลงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็น รูปแบบ realist หรือว่าการวาดภาพแบบเหมือนจริงค่ะ
1. สีน้ำมัน 2. พู่กันสีน้ำมัน 3. จานสี 4. ลินสีดสำหรับละลายสี 5. น้ำมันสนสำหรับล้างพู่กัน ขั้นตอนแรกเราจะมาร่างภาพดอกไม้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาลงพื้นหลังกันค่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะมาผสมสีที่เราต้องการที่จะใช้เพื่อที่จะลงสีดอกไม้ค่ะ สีที่เข้มจะนำมาลงตรง ส่วนดอกไม้ที่ไม่โดนแสงและเป็นเงาค่ะ ส่วนสีอ่อนจะนำมาลงตรงดอกไม้ที่โดนแสง ที่เราได้ผสมสีไว้ก่อนหน้านั้นจะทำให้เราทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเราจะมาลงสีดอกไม้โดยการลงสีกำหนดค่าแสงเงาคร่าวๆไว้เพื่อง่ายต่อการลงสีในครั้งถัดไปค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะต้อง เก็บรายละเอียดให้เหมือนจริงมากที่สุดโดยการที่เราจะต้องเก็บน้ำหนักแสงเงาให้ดีเพื่อที่เราจะได้ดอกไม้ที่เหมือนจริงมากที่สุดค่ะ เมื่อเราได้ยินคำว่าดอกไม้แล้วเราจะต้องนึกถึงผีเสื้อใช่ไหมคะ วิธีการวาดก็เหมือนกันเลยค่ะ คือเราจะต้องลงพื้นก่อนแล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานสำเร็จนะคะ ซึ่งที่เลือกวาดเป็นดอกเฟื่องฟ้าสีแดงเพื่อที่จะแสดงถึงความน่าดึงดูด ความตื่นเต้นเร้าใจ ความรัก ความกล้าหาญ การต่อสู้ สีแดงจะกระตุ้นสายตาผู้คนได้ในทันทีค่ะ และภาพต่อไปนี้ก็จะเป็นการวาดภาพสีดอกไม้โทนเย็นค่ะ จะเป็นดอกเฟื่องฟ้า ลำดับขั้นตอนในการทำงานก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ คือจะร่างภาพหลังจากนั้นเราก็จะมาลงสีคร่าวๆ แล้วก็ลงดอกไม้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดของดอกแต่ละดอกกันค่ะ ซึ่งที่เลือกวาดเป็นดอกพวงครามสีม่วงอมฟ้านั้นก็เพื่อที่จะแสดงถึงความสุข ความสงบ ความเยือกเย็น การมีเกียรติสง่า ทำให้จิตใจเบิกบาน บรรเทาความเจ็บปวดแก่ผู้ที่ได้มาชื่นชมและรู้สึกสบายค่ะ
สำหรับแนวคิดนะคะ ต้องการที่จะสื่อถึงความงามของดอกไม้ทั้งรูปร่างรูปทรงสีสันของดอกไม้ค่ะ โดยสามารถสื่อได้ในเชิงสัญลักษณ์ก็คือ ในด้านของความสุขความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และช่วยขจัดความทุกข์ปลอบประโลมใจแก่ผู้ที่ได้ชื่นชมดอกไม้ค่ะ โดยผลงานของดิฉันนะคะก็ จะสร้างสรรค์ผลงานใน เรื่องของสีสันที่จะเป็นโทนร้อนกับโทนเย็นค่ะ อนาคตข้างหน้านะคะ ก็คิดว่าถ้าได้เป็นครูก็จะตั้งใจสอนนักเรียนให้เต็มที่มากที่สุดให้นักเรียนได้รับความรู้นำไปต่อยอดกับวิชาอื่นๆ แล้วก็ไปต่อยอดกับอนาคตของเขาในวันข้างหน้าค่ะ